นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น โอถาวาถาสูตร ข้อที่275ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเยตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถีก็สมัยนั้นโอถาวาถปริพาชกพร้อมด้วยปริพาชกบริษัทหมู่ใหญ่ ประมาณ 3,000 อาศัยอยู่ในวันนิอารามซึ่งเมื่อแรกมีศาลาหลังเดียวเรียงรายด้วยต้นมะพร้าวเป็นอันเป็นสถานที่โยลัทธิครั้งนั้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถี พระองค์ทรงดำริว่าเราจะเที่ยวบิณฑบาตไปในกรุงสาวัตถีก็ยังเช้านักถ้าอะไร เราควรจะเข้าไปหาโมทวาทะปริพาชกอย่างวันนี้อาราม ซึ่งเมื่อแรกมีศาลาหลังเดียวเรียงรายด้วยต้นมะพร้าว อันเป็นสถานที่โยลัทธิจึงเสด็จไปณที่นั้น ข้อที่276อินาฉางคาถาสมัยนั้นโอถาวาทะปริพาชกนั่งอยู่กับปริพาชกบริษัทหมู่ใหญ่กำลังสนทนาอินาฉางคาถาอย่างเลี่ยงด้วยเสียงดังลั่นอึกกระทึกคือผู้เลี่ยงพระราชาเลี่ยงโจรเลี่ยงมหาอมาตย์เลี่ยงกองทัพเลี่ยงภัยเลี่ยงรบเลี่ยงข้าวเลี่ยงน้ำเลี่ยงผ้าเลี่ยงที่นอนเลี่ยงดอกไม้เลี่ยงของหอมเลี่ยงญาติเลี่ยงยานเลี่ยงบ้านเลี่ยงนิคมเลี่ยงนครเลี่ยงชนบทเลี่ยงชนี เลี่ยงบุรุษเลี่ยงคนกล้าหาญเลี่ยงออกเลี่ยงท่าน้ำเลี่ยงคนที่ล่วงลับไปแล้วเลี่ยงเป็นอดีตเลี่ยงโลกเลี่ยงชนีเลี่ยงความเจริญและความเสื่อมด้วยประการนั้นๆพอโอทาวาถาปริพาชกได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาแก่ไกล จึงห้ามบริษัทของตนว่าขอท่านทั้งหลายจง ขอท่านทั้งหลายเบาๆเสียงหน่อย อย่าส่งเสียงอึงนักพระยมนาโคดมกำลังเสด็จมาพระองค์ท่านโปรดเสียงเบาและกล่าวสรรเสริญคุณของเสียงเบา บางทีพระองค์ท่านทรงทราบว่าบริษัทมีเสียงเบาแล้วพึงสำคัญที่จะเสด็จเข้ามาก็ได้ เมื่อโอทวาทปริพาชก กล่าวอย่างนี้แล้วพวกปริพาชกเหล่านั้นได้พากันนิ่ง ข้อที่271เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปหาโอทวาทะ ปริพาชกหนึ่งที่อยู่แล้วเธอจึงกราบทูลเชิญ พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าขอเชิญเสด็จพระเจ้าข้าพระองค์เสด็จมาดีแล้วนานๆพระองค์จึงจะมีโอกาสเสด็จมาที่นี้ขอเชิญประทับนั่งนี่อาสนะเขาแจงนั่งไว้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่ง บนอาสนะซึ่งเขาแจงนั่งไว้ฝ่ายโอทวาทะปริพาชกถือเอาอาสนะต่ำแห่งหนึ่งนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งถามเธอว่าดูก่อนโอทวาทะบัดนี้อันพวกท่านนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอและเรื่องอะไรเล่าที่พวกท่านสนทนาค้างอยู่ ข้อที่228ว่าด้วยอภิสัญญานิโรธ หมายถึง ความสำคัญอย่างยิ่งในสัญญา ที่ประกอบด้วยนิโรธ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งอย่างนี้แล้วโอทวาทะปริพาชกได้กราบทูลว่าข้าแก่พระองค์ผู้เจริญเรื่องที่พวกข้าพระองค์สนทนากันในบัดนี้นั้นงดไว้ก่อนเรื่องเช่นนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงสดับต่อภายหลังก็ได้ ไม่ยากนัก ข้าแก่พระองค์ผู้เจริญวันก่อนๆพวกยมนพราหมณ์ผู้มีลัทธิต่างกัน ประชุมกันใน โอตุหระศาลา ได้สนทนากันในอภิสัญญานิโรธว่าท่านทั้งหลาย อภิสัญญานิโรธเป็นอย่างไร ในยมนพราหมณ์เหล่านั้นบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าสัญญาของบุรุษไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเกิดขึ้นเองดับไปเอง สมัยใดสัญญาเกิดขึ้นสมัยนั้นสัตว์ก็ชื่อว่ามีสัญญาสมัยใดสัญญาดับไป สมัยนั้นสัตว์ก็ชื่อว่าไม่มีสัญญาพวกหนึ่งบัญญัติอภิสัญญานิโรธด้วยประการฉะนี้ หมายถึงความสำคัญในอภิสัญญานิโรธก็คือ ความสำคัญว่าสัญญาของบุรุษของบุคคลไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเกิดขึ้นเองดับไปเอง นั่นคือเหตุผลที่ ลัทธิ หนึ่งหนึ่งยึดถือว่าเป็นอภิสัญญานิโรธ ในระยะต่อไป อีกพวกหนึ่งกล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายข้อนี้อย่างเป็นเช่นนั้นหาไม่ได้เพราะว่าสัญญาเป็นอัตตาของบุรุษและอัตตานั้น เข้ามาก็มีไปบาทก็มีสมัยใดอัตตาเข้ามาสมัยนั้นสัตว์ก็ชื่อว่ามีสัญญา สมัยใดอัตตาบาดไป ไปบาดสมัยนั้นสัตว์ก็ชื่อว่าไม่มีสัญญาพวกหนึ่งบัญญัติอภิสัญญานิโรธด้วยประการฉะนี้ อันนี้ก็หมายถึงว่าเขามีความสำคัญว่าสัญญาเป็นอัตตา เป็นต้น ในสมัยใดอัตตานั้นเข้ามา ก็มีไปบาดก็มี สมัยใดอัตตาเข้ามาสมัยนั้นสัตว์ก็ชื่อว่ามีสัญญาสมัยใดอัตตาไปบาด สมัยนั้นสัตว์ก็ชื่อว่าไม่มีสัญญา นี่ก็คือความเห็นอีกอย่างหนึ่ง ในข้อธรรมที่เกี่ยวกับอภิสัญญานิโรธ ที่เห็นกันอยู่ อีกพวกหนึ่งกล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายข้อนี้อย่างเป็นเช่นนั้นก็หาไม่ได้เพราะว่ายวนพราหมณ์ผู้ที่มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากมีอยู่ท่านเหล่านั้นบันดาลให้มีก็ได้บันดาลให้พรากก็ได้เรื่องสัญญาของบุรุษนี้สมัยใด บันดาลให้มีสมัยนั้นสัตว์ก็ชื่อว่ามีสัญญาสมัยใดบันดาลให้พรากสมัยนั้นสัตว์ก็ชื่อว่าไม่มีสัญญาพวกหนึ่งบัญญัติอภิสัญญานิโรธไว้ด้วยประการฉะนี้ อีกพวกหนึ่งกล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายข้อนี้จะเป็นเช่นนั้นก็หาไม่ได้เพราะว่าเทวดาที่มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากมีอยู่เทวดาเหล่านั้นบันดาลให้มีก็ได้ บันดาลให้ไม่มีก็ได้ บันดาลให้พรากก็ได้ซึ่งสัญญาของบุรุษนี้สมัยใดบันดาลให้มีสมัยนั้นสัตว์ก็ชื่อว่ามีสัญญาสมัยใดบันดาลให้พรากสมัยนั้นสัตว์ก็ชื่อว่าไม่มีสัญญาพวกหนึ่งบัญญัติอภิสัญญานิโรธด้วยประการฉะนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์มีคติปรารภเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าเอ่ยขึ้นว่าท่านผู้ฉลาดในธรรมเหล่านี้เป็นอย่างนี้นั้นต้องเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่แท้ต้องเป็นพระองค์พระสุคตแน่แท้พระองค์ทรงฉลาดทรงรู้ช่ำชองในอภิสัญญานิโรธ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอภิสัญญานิโรธเป็นไฉน อภิสัญญานิโรธที่ว่ามาทั้งหมด เป็นความเห็นผิดต่อไปนี้ ท่านโอฏฐวาทะปริพาชกกำลังถามถึง อภิสัญญานิโรธที่เป็นของจริงที่เป็นของแท้ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติแล้ว เรียกว่าสามารถบัญญัติ แจกแจงได้อย่างต่อไปนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าดูก่อนโอฏฐวาทะในสมณพราหมณ์เหล่านั้นพวกที่กล่าวอย่างนี้ว่า ข้อที่279พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ว่า ข้อที่279พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าลูกอ่อนโบราณวาทะ ในสมัยในสมณพราหมณ์เหล่านั้น พวกที่กล่าวอย่างนี้ว่าสัญญาของบุรุษไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเกิดขึ้นเองดับไปเองความเห็นของสมณพราหมณ์พวกนั้นผิดแต่ต้นทีเดียวเพราะเหตุใดเพราะสัญญาของบุรุษมีเหตุมีปัจจัยเกิดขึ้นก็มีดับไปก็มีสัญญาอย่างหนึ่งย่อมเกิดขึ้นเพราะการศึกษาก็มีสัญญาอย่างหนึ่งย่อมดับไป เพราะการศึกษาก็มี ก็ข้อที่จะพึงศึกษาเป็นไฉนดูก่อนโพธาวาทะ ต่อไปนี้จะเป็นการเล่าขึ้นอยู่ อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาในระบบแบบแผน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงก็คือคำว่าก็ข้อที่จะพึงศึกษาเป็นไฉนทั้งหมดต่อไปนี้จะเป็นการประกาศมรรคสัจจะ ทั้งโลกิยะทั้งโลกุตระเป็นไปตามลำดับดังต่อไปนี้ ดูก่อนโพธาวาทะพระตถาคตเสด็จอุบัติในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและญาณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีเมืองบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้อย่างแม่พระธรรม พระตถาคตพระองค์นั้นทรงทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เองแล้วทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งยมราพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งเชิงคฤหบดีบุตรคฤหบดีหรือผู้อื่นในตระกูลใดตระกูลหนึ่งย่อมฟังธรรมนั้นหันฟังแล้วได้ศรัทธาในพระตถาคตเมื่อได้ศรัทธาแล้วย่อมเห็นอย่างว่าฆราวาสคับแยกเป็นทางมาแห่งธุลีบรรพชาเป็นทางปลอดโปร่งการที่บุคคลผู้ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์บริสุทธิ์โดยส่วนเดียวหยุดสังขัดไม่ใช่ทำง่ายๆถ้าอะไรเราพึงปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ออกบวชอย่าเรียนเป็นบรรพชิตสมัยต่อมาเขาละกองโภคสมบัติน้อยใหญ่ละเหลือยากน้อยใหญ่ปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ออกบวชเป็นบรรพชิตเมื่อบวชแล้วสำรวมระวังในพระปาฏิโมกข์อยู่ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโกจร มีปกติเห็นโทษในภัยเพียงเล็กน้อยกรรมฐานเกี่ยขาในเกี่ยขาหมดทั้งหลายประกอบด้วยกายกรรมวจีกรรมที่เป็นกุศลมีอาชีพบริสุทธิ์ถึงพร้อมด้วยศีลคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายประกอบด้วยสติสัมปชัญญะเป็นผู้สันโดษอยู่ การเข้าถึงศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการประกาศถึงจากสิ่งดี การออกบวชเป็นต้นเป็นการประกาศถึง เนกขัมมะ เนกขัมมธาตุ การละโมหะการละกองโภคสมบัติน้อยใหญ่ ละเหลือยากน้อยใหญ่เป็นการ ละกามในส่วนของวัตถุกามเป็นต้นการปลงผมและหนวดเป็นต้นเป็นการละ ฉันทราคะ ที่อยู่ในอวัยวะเป็นต้น เมื่อบุคคลนั้นลงนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ออกบวชเป็นบรรพชิตเป็นต้นเท่ากับว่าเข้าสู่บรรพชา ตามระบบแบบแผนของอริยวงศ์เมื่อบวชแล้ว สมมติว่าวินาทีแรกที่บุคคลนั้นบวชแล้วต้องทำดังต่อไปนี้คือ สำรวมระวังในปาฏิโมกข์เป็นการประกาศถึงอธิกินกิขา ของอริยะโดยตรง ถึงพร้อมด้วยมารยาทที่โหยอนเป็นการประกาศถึงข้อวัตรปฏิบัติทั้งหมดที่มาแล้วในขันธ์ทั้งอะ มีปกติเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อยเป็นการประกาศถึงกุศลวิตกที่จิตต่อเนื่องไม่มีอะไรระหว่างขั้น การสมาทานเกียขาการสมาทานเกียขาอยู่ในเกียขาหมดทั้งหลาย เท่ากับเป็นการสมาทาน ในกุศลจิตที่พุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ทุกระบบทุกแบบแผนทุกกระบวน เพื่อประกอบให้กายกรรม วจีกรรม ที่เป็นกุศล และก็ตอกย้ำว่ามีอาชีพบริสุทธิ์ ถึงพร้อมด้วยศีลคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ก็คือประกอบด้วยอินทรีย์ทั้งหมดหก เรียกว่า อินนิยะปริสุทธิศีล และก็ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ เป็นการประกาศการพิจารณาปัจจัยสี่ และเป็นผู้สันโดษ ข้อความเท่านี้ก็เท่ากับว่าเป็นการประกาศซึ่งศรัทธาเนกขัมมะ และก็ อธิศีลเรียบร้อย ข้อความต่อไป จุลหิน จุกโวทวาทะอย่างไรภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล หนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้ละการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์วางฉันทะวางสัจจามีความละอาย มีความเอ็นดูมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ข้อนี้เป็นหญิงของเธอประการหนึ่งสองเธอละการลักทรัพย์เว้นขาดจากการลักทรัพย์รักแต่ของที่เขาให้ต้องการแต่ของที่เขาให้ไม่ประพฤติตนเป็นคนขโมยเป็นผู้สะอาดอยู่แม้ข้อนี้ก็เป็นหญิงของเธอประการหนึ่งสามเธอละกรรมอันเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ความพึ่งพรหมจรรย์ความพึ่งห่างไกลเว้นขาดจากเมถุนอันเป็นหญิงของชาวบ้านแม้ข้อนี้ก็เป็นหญิงของเธอประการหนึ่งสี่เธอละการพูดเท็จเว้นขาดจากการพูดเท็จพูดแต่คำจริงดำรงคำสัตย์มีถ้อยคำเป็นหลักฐานควรเชื่อได้ไม่พูดลวงโลกแม้ข้อนี้ก็เป็นหญิงของเธอประการหนึ่ง ห้าเธอละคำหยอดเหยียดเว้นขาดจากคำหยอดเหยียดวางจากข้างนี้แล้วไม่ไปบอกข้างโน้นเพื่อให้คนหมู่นี้แตกร้าวกันหรือวางจากข้างโน้นแล้วไม่มาบอกข้างนี้เพื่อให้คนหมู่โน้นแตกร้าวกันกับหวานคนที่แตกร้าวกันแล้วบ้างส่งเหลืองคนที่พร้อมเพรียงกันแล้วบ้างชอบคนผู้พร้อมเพรียงกัน ยินดีคนผู้พร้อมเพรียงกันเพลิดเพลินในคนผู้พร้อมเพรียงกัน กล่าวในคำทำให้คนพร้อมเพรียงกันแม้ข้อนี้ก็เป็นหญิงของเธอประการหนึ่งหกเธอละคำหยาบเว้นขาดจากคำหยาบกล่าวในคำที่ไม่มีโทษเพราะหูชวนให้รักหยาบใจเป็นของชาวเมืองคนเหมือนว่ารักใคร่พอใจ แม้ข้อนี้ก็เป็นหญิงของเธอประการหนึ่ง เจ็ดเธอละคำเพ้อเจ้อเว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อพูดถูกงานพูดอย่างคำที่เป็นจริงพูดอิงอรรถพูดอิงธรรมพูดอิงวินัยพูดอย่างคำที่มีหลักฐานมีที่อ้างมีที่กำหนดประกอบด้วยประโยชน์โดยการอันควรแม้ข้อนี้ก็เป็นหญิงของเธอประการหนึ่ง 8เธอเว้นขาดจากการพากพิญญาคามและอุญคาม 9เธอฉันหนเดียวเว้นการฉันในราตรีงดการฉันในเวลาวิกาล 10เธอเว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีและการดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล 11เธอเว้นขาดจากการชักธงประดับตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมและเครื่องประเทืองผิวอันเป็นฐานแห่งการแต่งตัว 12เธอเว้นขาดจากการนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ 13เธอเว้นขาดจากการรับทองและเงิน 14เธอเว้นขาดจากการรับธัญญาหารดิบ 15เธอเว้นขาดจากการรับเนื้อดิบ 16เธอเว้นขาดจากการรับสตรีและกุมาร 17เธอเว้นขาดจากการรับภาษีและทาส 18เธอเว้นขาดจากการรับแพะและแกะ 19เธอเว้นขาดจากการรับไก่และสุกร 20เธอเว้นขาดจากการรับช้างโค ม้าและลา 21เธอเว้นขาดจากการรับแร่กาและที่ดิน 22เธอเว้นขาดจากการรับประกอบการเป็นทูตกรรมและการรับใช้ 23เธอเว้นขาดจากการซื้อการขาย 24เธอเว้นขาดจากการโกงด้วยตาชั่ง การโกงด้วยของปลอมและการโกงด้วยเครื่องตวงวัด 25เธอเว้นขาดจากการรับสินบนการล่อลวงการตลบตะแลง 26เธอเว้นขาดจากการกัดการฆ่าการจองจำการชิง การปล้นและการกรรโชกแม้ข้อนี้ก็เป็นหญิงของเธอประการหนึ่งจบจุลหิน เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นสิ่งที่ทำให้เศร้าโศกเป็นสิ่งที่ทำให้บ่นพร่ำรำพันเป็นสิ่งที่ทำให้คับแค้นใจเป็นสิ่งที่เศร้าหมอง ชิวหาสัมผัสนั้นไม่ใช่ตัว